สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจจากวิดีโอ YouTube ตัวหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือ AI ที่เขาบอกว่าเอ่ออาจจะช่วยสร้างธุรกิจระดับล้านดอลลาร์ได้เลย
ครับ โดยที่ไม่ต้องจ้างคนเพิ่มเลยนะครับ เราจะมาดูกันค่ะว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง แล้วมันจะเปลี่ยนวิธีทำงานของเราไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ วิดีโอตัวนี้เขาแนะนำไว้ตั้ง สิบห้า ตัวเลยนะ แล้วก็มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่า AI เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนบทบาทเรา จากเดิมที่เป็นแค่คนลงมือทำหรือ doer เนี่ย
ครับ
ไปเป็นเหมือนเออผู้กำกับหรือ director ที่คอยออกแบบคอยควบคุมกระบวนการทำงานแทน
อ๋อ น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกที่เขาพูดถึงนี้ช่วยแก้ปัญหายอดฮิตเลย เรื่องประชุม Fathom ใช่ไหมครับ
ครับ Fathom เห็นว่ามันช่วยได้เยอะมาก ทั้งบันทึกเสียง ถอดเสียง สรุปประชุมให้ แถมยัง list สิ่งที่ต้องทำหรือ action item ให้แต่ละคนได้ด้วย
ใช่เลยครับ คือไม่ต้องกังวลเรื่องจดโน้ตเลย โฟกัสที่เนื้อหาได้เต็มที่
ดีจังค่ะ
และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ Fathom เนี่ย เหมือนเป็นก้าวแรกของสิ่งที่เรียกว่า organizational AI
Organizational AI
ครับ คือ AI ที่ช่วยจัดการภาพรวมขององค์กร ลองนึกภาพว่าข้อมูลจากการประชุมหลาย ๆ ครั้ง มันถูกรวบรวมไว้
อืม
ผู้บริหารก็จะเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้น ติดตามงานได้เร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ นี่แหละครับคือการสเกลหรือขยายธุรกิจ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มคนโดยตรง
โห ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วจากเรื่องประชุมมาดูเรื่องงานอัตโนมัติในแต่ละวันกันบ้าง มีZapier กับ Gumloop
ครับสองตัวนี้
เขาบอกว่าช่วยเชื่อมแอปต่างๆทำงานซ้ำๆให้เรา อย่างเช่นเอ่อการดูแลลูกค้าใหม่ ตั้งแต่ส่งอีเมลต้อนรับ กรอกข้อมูล ตั้งค่าในระบบ นู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
ในวิดีโอนี้ถึงกับบอกว่า Zapier ช่วยประหยัดเวลาได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยนะคะ
ใช่ครับ นี่แหละครับตัวอย่างชัดๆ ของการเป็น Director หรือผู้อำนวยการที่เราคุยกันตอนต้น
อ๋อ ค่ะ
คือเราออกแบบกระบวนการไว้ครั้งเดียว แล้วก็ปล่อยให้ AI มันจัดการงานซ้ำๆพวกนี้ไป ธุรกิจก็เดินหน้าไปได้เรื่อยๆ แม้แต่ตอนเราไปพักร้อน
อืม
ส่วน Gumloop นี่เอ่อมันจะ advance ขึ้นไปอีกหน่อย คือมันใช้ AI ช่วยตัดสินใจใน process ที่ซับซ้อนขึ้นได้ด้วยนะครับ มี visualization ให้ดูด้วย
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วสำหรับคนทำงานสายเทคนิคหน่อย มีCursor ที่บอกว่าเปลี่ยนคำสั่งภาษาคนธรรมดาธรรมดา ให้เป็นโค้ดได้เลยเหรอคะ
เอ่อ ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นซะทีเดียวครับ แต่มันช่วยได้เยอะมากจริงๆ
ค่ะ
คือคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์โดยตรง แต่พอเข้าใจ logic บ้าง ก็สามารถใช้มันช่วยสร้างโค้ดพื้นฐานได้ หรือแม้แต่โปรแกรมเมอร์เอง
อ๋อ อ
แนวคิดเรื่อง สิบเอ็กซ์ Programmer ที่ว่าโปรแกรมเมอร์คนเดียวเก่งเท่า สิบ คนเนี่ย มันกำลังเปลี่ยนไปเพราะ AI แบบ Cursor นี่แหละครับ
ค่ะ
มันช่วยให้คนเดียวทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะ แล้วก็ไปจัดการงานน่าเบื่อๆ อย่างการแก้โค้ดเก่าให้ดีขึ้น หรือ refactoring
อืม เข้าใจค่ะ
หรือการเขียน unit test ที่ต้องใช้ความละเอียดและเวลาเยอะ AI ก็ทำได้เร็วกว่า แม่นกว่า แต่แน่นอนพื้นฐานการเขียนโค้ดก็ยังสำคัญนะครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มเครื่องมือช่วยเรื่อง Research กับวิเคราะห์ข้อมูล เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยนะคะ มี Notebook แอล เอ็ม ของ Google
ครับตัวนี้จาก Google
ที่ช่วยสรุป วิเคราะห์หาไอเดียจากเอกสารที่เราใส่เข้าไป แล้วก็มี ChatGPT Deep Research ที่ดูข้อมูลแบบ Real Time ได้ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งแต่ละโมเดลเนี่ยก็จะมีความถนัดต่างกันไปนะ วิดีโอเขาชี้ว่าอย่างณตอนนั้น Claude อาจจะเก่งเรื่องเขียน Copywriting
อ๋อค่ะ
หรือวิเคราะห์หาความเชื่อมโยงข้อมูลเชิงลึกได้ดีกว่า แล้วก็มีโอกาสเกิดภาพหลอน หรือให้ข้อมูลมั่วๆเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่นในบางงาน
การเลือกใช้ให้ถูกงานก็สำคัญนะคะ
ถูกต้องครับ นี่ก็เป็นอีกทักษะของผู้อำนวยการที่ดีเลย
มาถึงตัวที่ใช้เสียง AI โทรหาลูกค้าบ้าง Atlas อันนี้น่าสนใจค่ะ ช่วยแก้ปัญหาแบบว่าติดต่อกลับช้าลูกค้าหายหมด
ใช่เลยครับ เรื่อง speed to lead หรือความเร็วในการติดต่อกลับเนี่ยสำคัญมาก ๆ ในงานขาย
ค่ะ
Atlas มันช่วยให้ธุรกิจตอบสนองลูกค้า หรือคนที่สนใจได้แทบทันทีเลย เพิ่มโอกาสนัดคุย หรือปิดการขายได้เยอะขึ้น แม้ว่าทีมเซลล์ยังไม่ว่างก็ตาม
เหมือนมีคนทำงานให้ตลอดเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วตัวสุดท้ายค่ะ Lovable อันนี้พีคมาก เขาบอกว่าแค่พิมพ์ไอเดียลงไป ก็สร้างเป็นแอปที่ใช้งานได้จริงออกมาเลยในไม่กี่นาที
ครับ ตัวนี้น่าตื่นเต้นมาก มันชี้ให้เห็นภาพอนาคตเลยนะ
ค่ะ
ว่าต่อไปการสร้างเครื่องมือเฉพาะทางง่าย ๆ เพื่อแก้ปัญหาในทีมเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนที่เราใช้ Excel หรือ Spreadsheet กันทุกวันนี้
อ๋อค่ะ
พอทุกคนสร้างเครื่องมือเองได้ง่ายขึ้น มันก็จะเปิดโอกาสให้เกิดการทดลองอะไรใหม่ ๆ เรียนรู้ได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าเครื่องมือ AI พวกนี้มีศักยภาพมาก ๆ เลยนะคะ ในการเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรา ช่วยให้เราเอ่อทำงานฉลาดขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ขยายธุรกิจได้ โดยอาจจะไม่ต้องเพิ่มคนเยอะ ๆ เหมือนเมื่อก่อน
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญก็คือการปรับมุมมองของเราไปสู่การเป็นผู้อำนวยการนี่แหละครับ รู้จักเลือกใช้ รู้จักคุมคุม AI ให้ทำงานให้เรา
ค่ะ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะ ว่าเออถ้าเครื่องมือที่เคยซับซ้อนมาก ๆ อย่างการสร้างแอปเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ใคร ๆ ก็ทำได้ง่าย ๆ ด้วยเครื่องมืออย่าง Lovable
อืม
แล้วนวัตกรรมแบบไหนที่เราจะได้เห็นตามมาอีกในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อทุกคนมีพลังในการสร้างเครื่องมือแก้ปัญหาของตัวเองได้ง่ายขึ้นขนาดนี้ครับ